ขออนุญาตใส่มือคือเก่าครับผม ปลาตัวใหญ่เลยนะครับพี่น้องนี่แหละ
บ่มีเก้าอี้บ่
ปลา อุ้ยนะ
เจ็บเข่าบ่มีเก้าอี้บ่
เก้าอี้บ่ลูกบ่ สวัสดีครับ เอาสวัสดีแล้วบ่
เว้าแล้ว
<laughs> เอานะครับผมมาพบกับช่องฮักเด้ออีสานบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องครับมื้อนี้ได้ เมนูนี่ครับผม ปลาย่างเกลือครับผมกับส้มตำปูปลาร้านัวๆครับพี่น้อง น้ำจิ้ม แป๊ะซะครับผมนี่น้ำจิ้มแป๊ะซะแซ่บๆด้วยครับพี่มานะครับผมเอา ลงมือเลยเนาะ <laughs> กิน เอาลงมือเลยครับผมลงมือเลยมา กิน
เอาขอบคุณกับน้ำปลา
เดี๋ยวให้แม่น้องจัดให้ ใส่เลยนี่ มา ขออนุญาตใส่มือคือเก่าครับผม ปลาตัวใหญ่เลยนะครับพี่น้องนี่แหละปลา
บ่มีเก้าอี้บ่
อุ้ยนะ
เจ็บเข่าบ่มีเก้าอี้บ่
เก้าอี้บ่ลูกบ่ เก้าอี้บ่มี นั่งยืนเอาก็ได้ เอาแนวใดล่ะ เอาปลาบ่เดี๋ยวพ่อต้นแกะปลาให้
แม่จะเอาข้าวปุ้นกับยำใส่น้ำปลา
เดี๋ยว แกะปลา กินแบบเอ้ามาแซ่บๆกันครับผม บ้านๆเลย วันใหม่สิกินข้าวปุ้น เอาไหม เอา <laughs> มา แซ่บ เม็ดกระถิน ลูกนั่งเนี่ย นั่งเนี่ยอัน พี่น้อง เพิ่นบ่เห็นนั่งลูกนั่ง
โอ้ยไม่เจ็บเข่า
อันนี้เป็นยังไงนอนนี่เอาหายังล่ะหึให้ สมทรง ถ้าสิค้างไว้บ้านก็สิเฮานะครับผมก็เลยบ่อยากขังก็เลยปล่อยเพิ่นมาเอามาลูกมานี่ ไป มาทางนี้มาทาง น้องวันใหม่ เอาเดี๋ยวเฮาใส่ละ
มีอารมณ์บ่ดี
มื้อนี้อารมณ์บ่ดีเป็นหยัง <laughs> มื้อนี้เพิ่นว่าอารมณ์บ่ดีเพิ่นว่า มาลูกมา ปลา ปลามันหอมหอม หอมดี กำปู จำน้ำนัวๆ เอาบ่ สูงบ่ลูกบ่โต๊ะสูง สมทรงกินปลาเลยบ่เนาะ บ่อยากอาหารเนาะ ไป กินส้มตำ กินโชว์กินโชว์ลูก กินโชว์พี่โชว์น้องเขาเบิ่งแหน่ โชว์พี่โชว์น้องเขาแหน่ ส้มตำล้วนๆเลย บรรลุนสิได้ซื้อโต๊ะอันนั่งน้อยๆตัวให้เนาะเอาบ่
โต๊ะดินสออะไรไม่เอามา
โต๊ะดินสออยู่นะบ่ ได้บ่ สูงโพดบ่ เอาอยู่บ่เอาโต๊ะบ่เอาเก้าอี้บ่ลูก วันใหม่เอาบ่
ส่งถึงไม่ควร
สมทรง
อืม มันเพื่อนมันกินคำไงอะ คำไงเกิน
กินแล้วอะ
ปลาเผา ตัวใหญ่ครับผม สมพอพ่อ เอาอิ่มแล้วบ่ลูก เอา เขามาลาพี่ลาน้องเขาเนี่ย เอา สวัสดีพี่สวัสดีน้องเขาเนี่ย เอาบ่สิ เสียวเนื้อให้เอาบ่ เอาเนื้อบ่ เนื้อปลาบ่
ก็เอาว่า หากำลังใจ
อืม อืม เอามานั่งลูกเร็ว อืม
นี่เด้อพี่น้อง
อืมอืม
เสียบหนากับ อารมณ์น้องวันใหม่มักเปลี่ยนแปลงเลย
อืม
บางครั้งกะ มีแบบว่าอารมณ์บ่ดีบัดนี้หมุนกลับมาเป็นอารมณ์ดี
ไบโพล่าป่ะ <laughs> เอาเขาบ่ อืมจ้ำ
มันเผ็ด มันเผ็ด เอออีหยังอะ
อืมใบชะพู ใช่ป่ะ อืมกินหลายคนตัวครับจังมวนนี่ อืม เอาปลาบ่เดี๋ยวเอาปลาให้ อืม ปลา เออ แบ่งปันกันครับผม อ่ะ ออก หนัง หนังก็เสียดายสิทิ้งก็เลย
ล้างปากก่อน
เผ็ดแห้งเหรอ สมส่งไป ตำบักหุ่งนัวดี เอาอีกปะ นะ
สำหรับคลิปนี้น้องวันใหม่ขอลาตัวไปผู้เดียวก่อนเด้อเพราะว่ามันเผ็ดแห้งเด้อจ้า แบบว่ามันเผ็ดแบบว่าที่สุดในโลกแห้งพี่น้อง ละคำวันใหม่เห็นอีหยังผิดหรือ ปู่ย่าตายายบ่สำบายใจเด้อก็ขอโทษช่องฮักเด้ออีสานบ้านเฮาเด้อสำหรับคลิปนี้น้องวันใหม่ลาตัวไปผู้เดียวกันเด้อสวัสดีจ้า
ลองมา หมั่งหัวปลา โอ้ย ส่วนแสบตัวนี้ ลองมึงอ่ะ อันนี้แสบเอ่ะ นี่คือส่วนแสบของปลาเลย
จืดกระโดด
สมทรงโอ้พ่อละลูกไป ไม่มาหน่องเนึง โอ้ย <laughs> สม น้องวันใหม่ว่ามานั่งนำกับขาดสีสันเลยบัดนี้ ขาดสีสัน เจ้าหนูได้ดิ แปะสะ เจ้านี่ แซ่บอยู่ ไม่เมาน้องได้ไหม นะ เออ หา แนวใหม่น้องรอน้องเลย
อ่อนแล้ว
ไป ไปลูกไป แป๊ะซะนี่ก็แซ่บ
แกะให้แม่ ดีโด
ไปเอาไม้แม่น่ะ
มันเบิดแล้ว
วันใหม่ยังไม่กินข้าวเลยนะ
เอาคัตเตอร์แกะให้หน่อย
แบบแม่
มันหมดแล้ว
อ่ะ
เปิดไปเบิ้งเลย นี่
เอากินพ่อหอมปากกินพ่อหอมปากหอมคอนะครับเนาะเอามานะครับผมฮักเด้ออีสานบ้านเฮากะ เอาไว้ส่ำนี้ครับผมสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับผม